สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความเป็นสิริมงคลมาฝากทุกท่านเช่นเคย ต้องบอกว่าตอนแรกๆที่ผมทำรายการนี้ก็ยังคิดอยู่ว่าใครจะดูเนาะนะครับ ทุกวันนี้ผู้คนสมาชิก FC เขาเรียก FC เนาะที่ดูกันบ่อยๆ ที่เขียนอะไรมาบอกบ่อยๆเนี่ยเยอะมากนะครับ เยอะขึ้นเรื่อยๆ เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปไหนก็ทักทายเจอกัน นะครับ วันนี้ผมมาวัดเกตุมดีศรีวรามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเป็นวันที่เป็นสิริมงคลมากๆนะครับ ได้ถวายผ้ากฐินสามัคคี โหยทุกท่านนะครับ ด้วยความศรัทธา ยิ้มแย้มแจ่มใสกราบพระตั้งนะโมสามจบบูชาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และผมพาครอบครัวมาที่ศาลาสิริมงคลแห่งนี้หลังจากที่ถวายผ้ากฐินเรียบร้อยนะครับ ก็เห็นมุมนี้เลยครับ มา ถวายน้ำมันตะเกียงครับแม่ น้ำมันตะเกียงไม่มีน้ำมันก็ไม่มีแสงไฟลุกขึ้นมาให้เราได้จุดเทียน นะครับ เป็นสิริเป็นมงคลเป็นเรื่องราวดีๆนะครับ หลายท่านไปไหนไปวัดไหนก็ต้องเติมน้ำมันตะเกียงนะครับเขาบอกอายุยืนโชคดีทำอะไรก็สำเร็จโชติช่วง สมความปรารถนานะครับ นี่ เริ่มต้นตรงนี้เลยครับ เติมน้ำมันตะเกียง และ นี่มุมนี้กลางเลย กลางศาลาสีมงคลนี้เลยนะครับ ทำบุญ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  ถวาย ร่วมทำบุญถวายกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะครับ กระเบื้องหลังคาโบสถ์เนี่ยโบสถ์หลังใหญ่ๆองค์นี้ครับ หลังนี้แหละครับ หลังใหญ่งดงามเห็นมาแต่ไกล ตอนนี้กระเบื้องต่างๆ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระภาวนาวิสุทธิคุณด็อกเตอร์นะครับ ท่านก็สั่งมาวางไว้เรียงรายรอบอุโบสถเรียบร้อย นะครับ เราก็ นับว่าเป็นสิ่งที่โชคดีมาก นะครับ เราก็มาร่วมทำบุญกันนะครับ ตามกำลังศรัทธาหรือ แผ่นตามที่เขาเขียนไว้ก็ได้นะครับ ก็ได้นะครับ ทำบุญนะโมสามจบคิดถึงโอ้ยประโยชน์ของพระอุโบสถนี้มากมายนะครับ เป็นพิธีกรรมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแก่คณะสงฆ์มากมายนะครับ การบวชก็ใช่นะครับ หลวงพระเดชคุณหลวงพ่อนะครับ นิมนต์พระมาเป็นร้อยๆนะครับ มาที่พระอุโบสถสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเนี่ยโอ้ยนานมากนะครับ เยอะแยะมากนับไม่ถ้วน นะครับ ก็เป็นประโยชน์มากมายเราคิดได้ดังนี้นะครับ หลายท่านไม่ได้มาทันสร้างพระอุโบสถสร้างโบสถ์หลังนี้ แต่ได้มาร่วม บูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ หลังคาโบสถ์ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ สำคัญเช่นกันครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญมีคุณพระพุทธเจ้าทุกองค์ครับ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
บาตร
บาตร
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
แผ่นกระเบื้องพระโบสถ
แผ่นกระเบื้องหลังคาพระอุโบสถ
พระ หลังคาพระแผ่นกระเบื้องหลังคาพระโบสถ ข้าวสารสังฆทานจตุปัจจัยสี่
ข้าวสารสังฆทานจตุปัจจัยสี่
พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
เพื่อประโยชน์เกื้อกูล
เพื่อประโยชน์เกื้อกูล
เพื่อประโยชน์ความสุข
เพื่อประโยชน์ความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีพระคุณมารดาบิดา
มีพระคุณมารดาบิดา
ครูอาจารย์
ครูอาจารย์
ผู้มีพระคุณทุกท่าน
ที่ผู้มีพระคุณทุกท่าน
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
เจ้ากรรมนายเวรทุกท่าน
เจ้ากรรมนายเวรทุกท่าน
ครอบครัวลูกหลานเป็นต้น
ครอบครัวลูกหลานเป็นต้น
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเธอ
สาธุหลังพุทโธหลังพุทโธหลังพุทโธอลังพุทโธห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 ลังพุทโธสัพเพติโยวาจันตุสัพพโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพระลัง สาธุหลังพุทโธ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 อลังพุทโธหลังพุทโธหลังพุทโธหลังพุทโธ นะโมพุทธายะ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 
ไม่น้อยกว่าการสร้างโบสถ์นะครับ สร้างโบสถ์เสร็จแล้วก็ต้อง 10 ปี 20 ปีผ่านไปก็ต้องบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ ซ่อมแซมให้งดงาม มีประโยชน์มั่นคงดังเดิมนะครับบุญกุศลมากมาย วันนี้ผมก็นำมาฝากทุกท่าน พูดไปเรื่อยๆด้วยความชื่นใจมีความสุขครับ ขออานิสงส์แห่งบุญกฐิน ขออานิสงส์แห่งการถวายสังฆทาน ขออานิสงส์แห่งการถวาย กระเบื้องหลังคาโบสถ์นะครับ ประสิทธิให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยมีความเจริญ โชคดี รวยรวยเฮงเฮงสมความปรารถนา ผมโชคดีจริงๆครับ ตื่นเต้นปิติใจมากเห็นภาพนี้ล็อกเก็ตพลาสติก ท่านพ่อบรรทุนสิงห์ธรรมบัณฑิต บรมครูบาอาจารย์ครับ ด้านหลังก็มีผ้ารัศมีพระธาตุเกตุมดีครับโอ้โหชื่นใจนะครับ ขอคุณแม่ชีคุณแม่ชีบอกว่าไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ แม่ชีบอกว่าเป็นครูบาอาจารย์บรมครูบาอาจารย์ขออนุญาตพกติดตัวบูชาไว้ ขณะที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ แม่ชื่นใจครับ นี่แหละครับนี่แหละครับ ภาพนี้แหละครับล็อกเก็ตพลาสติกนี่แหละครับ แคล้วคลาดปลอดภัยมีความเจริญ โชคดี รวยรวยเฮงเฮงสมความปรารถนานะครับ คลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ฝากไว้เป็นสิริมงคลด้วยกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆ ขอทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับ